นี่ก็คงจะถึงเวลาที่เรากำหนดนัดหมายไว้ พระอาจารย์ก็ทั้งสองก็มาแล้ว พระอาจารย์มหาสมบูรณ์ฉันทโก ก็มาในที่ประชุมนี้แล้ว พระคุณเจ้าสามเณรทั้งหลายก็เรามาฟังธรรมร่วมกัน จะได้เกิดความเข้าใจพร้อมเพรียงกัน ก็ถือโอกาสนี้ ไหว้พระพร้อมกันนะครับ ขอโอกาสพระเถระเป็นต้นเสียงครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมาการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ถวายความเคารพพระมหาเถระนะครับพระอาจารย์มหาสมบูรณ์ฉันทโกครับกราบนมัสการครับ ลำดับต่อไปนะครับด้วยความถึงพร้อมโดยมาก ค่ำนี้นะครับช่วงเวลาหกโมงครึ่งเป็นต้นไป ก็ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ทั้งสอง ท่านและท่านแรกที่อยู่ด้านขวามือของผมสุดเลยก็คือพระอาจารย์มหาต่อภูริวัตโก ก็จะมา ร่วมกันบรรยายในค่ำคืนนี้ พระอาจารย์ที่อยู่รูปกลางนะครับพระอาจารย์ มหาวันรบธรรมวโรหรือพระอาจารย์เก่งนะครับก็จะมา บรรยายเกี่ยวกับเรื่องหัวข้อวิปัสสนาประจำวัน เนื้อหาสาระจะเป็นยังไงก็กับ วิปลาสนะครับเมื่อกี้ผมพูดอะไรผิดไปครับ <laughs> เอาวิปัสสนา วิปลาสประจำวันนะครับนี่แค่เริ่มต้นก็วิปลาสแล้วครับนี่ <laughs> ตัวตัวผู้ดำเนินรายการก็วิปลาสไปแล้วเพราะจำผิดนะครับ หัวข้อจำให้ดีนะโยมวิปลาสประจำวัน ก็กราบอาราธนาพระอาจารย์ทั้งสองนะครับได้ บรรยายในค่ำคืนนี้ครับกราบอาราธนานิมนต์ครับ
นมัตุรัตนตยสะขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย ขออนุญาตพระมหาเถระ ในอันที่จะกล่าวธรรมในค่ำคืนวันนี้ หัวข้อในค่ำคืนวันนี้ ก็เกี่ยวกับเรื่องของวิปลาส องค์ที่จะนำเสนอก็คือท่านอาจารย์มหาวัลลภธรรมวโร เป็นองค์ที่จะนำเสนอข้อมูลหลัก วิชาการ ให้เราท่านทั้งหลายได้เกิดความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ วิปลาส ซึ่งวิปลาสเนี่ยก็เป็น ธรรมที่ มีอยู่กับบุคคลผู้ที่เป็น ปุถุชน ทุกคนก็ มีวิปลาส ถ้าว่าเราพูดอย่างนี้ มันก็เหมือนกับว่า พวกเราเนี่ยก็คือบุคคลที่เป็น คน คนบ้านะ อุมมตโกวิยะปุถุชโน ปุถุชนเป็นเหมือนกับ คนบ้า ท่านก็เปรียบไว้อย่างนั้นจริงๆเพราะว่าจิตใจของปุถุชนเนี่ยมันมีอะไรที่ ไม่ตรงต่อความเป็นจริง อยู่ จิตใจที่ไม่มี จิตใจที่ ไม่มีข้อมูลที่ตรงต่อความเป็นจริงอ่ะ ที่ไปรู้ถูกนะก็เรียกว่า วิปลาสนะรู้ผิดไปหมดเลย นี่คือวิปลาส ทีนี้การที่เราท่านทั้งหลาย จะทำอย่างไรให้วิปลาสตัวนี้มันหมดไป เราก็ต้องมาศึกษา ความจริงหรือว่าศึกษาข้อมูลที่ ถูกต้องจึงจะทำให้ วิปลาสหมดไป หากว่าไม่ได้ศึกษาข้อมูลที่ถูกต้อง ไม่มีวิชาใด ในโลกนะ ที่ทำให้วิปลาสหมดไป นอกจากคำสอนของ พระพุทธเจ้านะเพราะพระองค์เนี่ยตรัส ความจริงแต่ว่าในส่วนของ ปริยัติ นะที่ศึกษาเราเรียนมา เยอะแยะมากมายนะบางรูปบางองค์ก็ทรงพระไตรปิฎก การได้ข้อมูลเยอะแยะมากมายเหล่านั้นเนี่ย ถามว่าวิปลาสหมดไปหรือยัง ก็ยังไม่หมดไป นะก็ยังอยู่ในจิตใจเพราะว่าในส่วนของปริยัติ เป็นเบื้องต้น นะที่จะนำไปสู่การ ปฏิบัติที่ถูกต้อง เมื่อนักปฏิบัติ ปฏิบัติถูกต้องแล้วเนี่ยรู้เห็น ตรงต่อความเป็นจริงเมื่อไหร่ อันนั้นแหละวิปลาสจึงจะ ถูก ทำลายจึงจะหมดไปจาก จิตจากใจของ บุคคลนั้นงั้นหัวข้อนี้นะพระมหาวัลลภก็จะได้ นำพาพวกเราท่านทั้งหลายได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับ นะวิปลาสนะก็นิมนต์นะ
นมัตถุรัตนตยสะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอกราบพระเถรานุเถระในการกล่าวธรรมวินัยในค่ำคืนนี้ เจริญพรญาติโยม สาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็มีโอกาส พิเศษ ซึ่งเนื่องด้วยงาน ของ การรำลึกถึงคุณของโยมอาจารย์ปราณี สำเริงราช ซึ่ง ได้มีการปรารภให้จัดขึ้นมา ในทุกๆปี ปีนี้ก็เป็นปีที่ เจ็ด นะเสียชีวิตไปตอนอายุหนึ่งร้อยสองปี อันนี้ก็มาถึงเจ็ดปีแล้วนะก็มีการปรารภ เป็นการรำลึกถึง ด้วยการที่สมัยตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ก็จะมีครูบาอาจารย์โดยเฉพาะโยมอาจารย์ชัยวัฒน์บ้างครูบาอาจารย์ ที่มาจากที่ต่างๆมาก มารวมประชุมกัน ในวันวันที่ยี่สิบห้า ของทุกๆปี ปกติเราจะจัดกันที่ข้างล่าง นะที่ข้างล่างอาจจะมีเช้าบ้างบ่ายบ้างค่ำบ้าง นะตามสมควรนะซึ่งมีเป็นปกติมาตลอดมา ซึ่งกิจกรรมอย่างนี้ในเมื่อเมื่อท่านเสียชีวิตไปแล้วนะก็อาตมาก็ปรารภกับครูบาอาจารย์ก็อยากจะให้มี แบบนี้ไป นะโดยอาศัยการที่เรา เป็นการรำลึกถึงครูบาอาจารย์ด้วย แล้วก็เป็นการพบปะ พบปะกับ ญาติโยมหรือลูกศิษย์ลูกหาที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยอย่างอย่างในงานอย่างนี้ด้วยนะก็เป็นกรณีหนึ่งที่เราถึงได้มีการ ให้มีงานอย่างนี้ขึ้นนะ ฉะนั้นในวันนี้ก็เป็นโอกาสหนึ่งที่อาตมาจะได้นำ หัวข้อธรรมะ เป็นการปรารภธรรม เป็นการที่ เป็นการรำลึกถึง คุณของโยมอาจารย์ด้วยในกรณีที่ท่านได้เคยสั่งสอนอบรมเกี่ยวกับการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมจนทำให้อาตมาได้มี ความเป็นไปในการเจริญศีลสมาธิปัญญาโดยอาศัยข้อธรรมที่ท่านได้เคยให้ไว้ แล้วก็นำมาใช้ นำมาแนะนำบอกกล่าวญาติโยมที่ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้นะ หัวข้อที่อาตมาจะยกขึ้นมาในวันนี้ก็คงจะทราบกันแล้วนะเรื่อง วิปลาสประจำวัน วิปลาสธรรมประจำวัน หัวข้อนี้มีที่มานะโยมไม่ใช่อยู่ๆจะยกขึ้นมาโดยที่เอ๊ะนึกจะพูดเรื่องนี้ก็พูด นะ มันเนื่องมาจากว่า ญาติโยมหลายท่านนะที่ เป็นผู้ใหม่ ซึ่งยังไม่เคยมาที่นี่เลยแล้วก็มีโอกาสได้มา เวลามาเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ปฏิบัติส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะ น้อมใจมาปฏิบัติเพื่อจะรู้เห็นอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือเพื่อมาน้อมใจไปหาความสงบ นะซึ่งเกิดจากการที่อาตมาสอบถาม ว่าโยมมาปฏิบัติเพื่อประสงค์อะไร นะ หรือจิตใจ เป็นยังไงถึงมาปฏิบัติ ก็ส่วนใหญ่จะได้คำตอบน้อมไปหาความสงบ เพราะว่าที่บ้านวุ่นวายบ้าง หรือต้องการเจริญสติบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย น้อมไปในลักษณะอย่างนั้น ถามว่าเวลาสติมันเกิดเนี่ย นะมันก็เป็นความรู้สึกอย่างหนึ่งที่จิตมันอยู่กับปัจจุบันใช่ไหม แล้วก็เน้นไปด้วยความรู้สึกอย่างเงี้ยน้อมไปหาความสงบแบบเนี้ยเมื่อสติเกิดมากๆก็จะเป็นการดีนะเป็นการเนี้ย แต่หารู้ไหมว่าเวลาสติมันเกิดบางทีมันไม่ได้ละวิปลาสอะไรเลย ใช่ไหมน้อมไปหาความสงบอย่างเดียว นะส่วนใหญ่ผู้ปฏิบัติก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นพระหรือโยมก็ตาม มาปฏิบัติทีไรก็จะใจก็จะน้อมไปในหาความสงบอย่างเดียว สังเกตได้ง่ายๆคืออะไร เวลาฟุ้งมาเนี่ยก็มักจะบ่นกันฟุ้งมากจังเลย วันนี้ฟุ้งเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ มันเป็นเหตุให้รู้ได้ว่าใจอย่างเงี้ยสำหรับผู้ปฏิบัติคืออะไร อ่าไม่ชอบ ความรู้สึกแบบนี้แล้วถามว่าสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งเหล่านี้คืออะไร ก็คือความสงบนั่นแหละ เพราะนั้นส่วนใหญ่ผู้ปฏิบัติส่วนใหญ่ที่จะมาเนี่ย ทำยังไงก็ได้ให้จิตสงบไว้ก่อน นะจะอยู่กับปัจจุบันดูรูปยืนเดินนั่งนอนอะไรก็แล้วแต่นะ ใจผู้ปฏิบัติส่วนใหญ่ ต้องให้ใจนิ่งก่อนเนี่ยส่วนใหญ่จะมีความรู้สึกอย่างเงี้ย และก็น้อมใจไปหาความรู้สึกอย่างนี้ก่อนแล้วถึงจะมีอารมณ์กรรมฐานถึงดูกรรมฐานกันถึงใส่ใจรูปใส่ใจนามกัน ความรู้สึกอย่างเงี้ยก็เลยเป็นที่มาที่ไป ของการที่เราจะยกข้อธรรมขึ้นมาเพราะว่าการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมที่ครูบาอาจารย์แนะนำบอกกล่าวมาแม้กระทั่งปริยัติที่พระอาจารย์สมบูรณ์ได้ได้แสดงธรรมตั้งแต่เมื่อเช้าจนถึง ตอนช่วงบ่าย สังเกตดูดิเราพูดถึงความสงบแห่งจิตไหม ไม่ได้พูดเลย เรื่องความสงบจิตไม่ได้พูดเลยแต่พูดเรื่องอะไร พูดถึงรูปนามพูดถึงการละความเห็นผิดใช่ไหม อัตตะ ตัวตนละตัวตนละความเห็นว่าเที่ยงว่าสุขบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย อันนี้คืออะไร คือเรื่องของความ เห็นผิด หรือวิปลาสธรรมนั่นแหละ เพราะนั้นอาตมาก็เลยยกหัวข้อนี้ขึ้นมาเป็นประเด็นขึ้นมาเพราะว่าการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมที่ ครูบาอาจารย์แนะนำบอกกล่าวโดยเฉพาะสถานที่นี้เนี่ย จะเน้นไปในการละวิปลาส สังเกตได้เลยอย่างสมถะเขาละอะไรโยม ถ้าเป็นการเจริญสมถะ ละนิวรณ์ ละนิวรณ์สมถะละนิวรณ์นะมีกามฉันทะพยาปาทะเป็นต้น ถ้าเป็นวิปัสสนาล่ะ ละวิปลาสนี่แหละ ละวิปลาสนี่แหละ เพราะวิปลาสเป็นที่ตั้งแห่งความเห็นผิดว่างามบ้างว่าเที่ยงบ้างว่าสุขบ้าง ว่าเป็นตัวเป็นตนบ้างเมื่อเกิดความเห็นว่าเที่ยงว่าสุขว่าเป็นตัวเป็นตนว่างามเป็นต้นเนี่ยความยินดียินร้ายถึงจะเกิด ใช่ไหม อยู่ๆความยินดีร้ายมันเกิดโดยเองโดยตัวเองมันได้ไหมไม่ได้มันต้องมีปัจจัยมันต้องเห็นอะไรก่อนถึงจะยินดีต้องเห็นอะไรก่อนถึงจะยินร้ายก็เห็นในกรณีอย่างนี้แหละเห็นว่างามจึงยินดี เห็นว่าเที่ยงจึงถือเอาใช่ไหมเห็นว่าเป็นสุขก็เลยยึดมั่นถือมั่นแบบนี้แหละ แล้วก็เห็นว่าเป็นตัวเป็นตนก็เลยยึดไปถือเอาไปจนกระทั่ง ทำกรรมอะไรต่างๆนานาเป็นไปมากมายก็เพราะด้วยอำนาจของความเห็นผิดที่เรียกว่าวิปลาสนี่แหละ เพราะนั้นอาตมาก็เลยยกหัวข้อนี้ขึ้นมาเป็นประเด็นให้ทราบเลยว่าการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมที่เรียกว่าการเจริญสติปัฏฐานหรือการเจริญวิปัสสนาเนี่ย ก็เป็นไปเพื่อละวิปลาส นะไม่ได้เป็นไปเพื่อความสงบความนิ่ง นี่เป็นต้นนะนี่คือเป็นหัวข้อที่อาตมายกขึ้นมาในประเด็นอย่างนี้ นะเพราะนั้นในเรื่องของวิปลาสธรรมเนี่ยนะก็มีกล่าวไว้ ในพระสูตรเหมือนกัน นะ ส่วนอีกข้อหนึ่งที่อาตมายกขึ้นมาในเรื่องนี้ก็คือเรื่องของ สิ่งเหล่านี้ มันเกิดขึ้นกับเราทุกวันไหม เกิดขึ้นกับเราทุกวันใช่ไหมตั้งแต่ตื่นมาเลยโยม ตื่นมา นอนอยู่ใครนอน อ่าก็เราใช่ไหม เวลาเราปวดเราเมื่อย มันก็มีความรู้สึกเป็นเราใช่ไหม แล้วไอ้ความที่ต้องการความสุขความสบายใครต้องการล่ะ ก็เป็นเรื่องของเราอีก เวลาล้างหน้าต้องการให้สวยให้งามใครล่ะ มันก็ ลักษณะของวิปลาสธรรมที่เป็นไปเนี่ยแหละ เวลาเมื่อยเราปวดเราทำกิจต่างๆนานาเนี่ยต้องการให้หายให้สบายใช่ไหม วิปลาสธรรมก็เกิดขึ้นกับเราแบบนี้แหละ และอุบายในการละล่ะ เราจะใส่ใจเราคิดเอาอ่ะมันก็ได้อยู่ในส่วนหนึ่ง แต่ถ้าเราจะเข้าใจความจริงตรงนี้ ต้องเข้าใจด้วยการสัมผัสอารมณ์ ต้องสัมผัสสภาวะธรรม ถึงจะ มีโอกาสที่จะละวิปลาสได้การคิดเอานึกเอามันก็เป็นส่วนหนึ่งอย่างเช่นนึกถึงอสุภสัญญานึกถึงความไม่งามนึกถึงความเป็นปฏิกูลมันก็เป็นอารมณ์อย่างหนึ่งทำให้เรารู้สึกว่าบรรเทาความยินดียินร้ายไปได้ แต่อันนี้เป็นการคิดนึกที่ให้ถึงสภาวะธรรมนั้น แต่แต่ถ้าจะสัมผัสสภาวะธรรมนั้นจริงๆต้องทำยังไง ต้องไปเจอตรงนั้นจริงๆสภาพตรงนั้นจริงๆไม่ใช่สักแต่ว่านึกถึงคิดถึง นะยกตัวอย่างที่อาตมาเคยยกตัวอย่างถ้าละแมลงแมลงแมลงที่เขาจะมาตอมดอกไม้เห็นดอกไม้ข้างหน้าใช่ไหม การที่มันวินวนอยู่ตรงเนี้ย มันก็เหมือนกับอุปมาเหมือนจิตใจของเราเนี่ย ที่เรายังมีการคิดนึกปรุงแต่งโน่นนี่นั่นอยู่แต่การที่เราสัมผัสสภาวะธรรมตรงนั้นจริงๆโดยเฉพาะเรื่องของรูปของนามเนี่ย มันจะวนอย่างนี้ไม่ได้ เหมือนที่สติมาระลึกถึงในอาการท่าทางรูปนั่งนอนยืนเดินที่เราระลึกกันเนี่ย เราจะนึกเอาก็ได้ว่านั่งอยู่หรือนึกเอาก็ได้ว่ารูปนั่งและถามว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นการสัมผัสสภาวะธรรมไหม ยัง มันได้แค่เพียงการนึกถึง ระลึกถึงเท่านั้นเองแต่การจะรู้สึกจริงๆต้องรู้สึกในท่าทางที่ทรงนั้นจริงๆอันนี้ยกตัวอย่างเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมก็ดีหรือการที่เราฟังธรรมะก็ดีเนี่ยเพื่อให้เราเนี่ยได้น้อมใจไปสู่สภาวะธรรมโดยสัมผัสสภาวะธรรมนั้นจริงๆนะเพราะฉะนั้นอาตมาก็เลยยกเรื่อง พระสูตร โดยฐานะที่ว่าเรื่องวิปลาสธรรมขึ้นมา โดยอาศัยพระสูตรสูตรนี้ที่ชื่อว่าวิปัลลาสูตรนะวิปลาสสูตร อ่ะตอนนี้ก็เริ่มหัวข้อเลยแล้วกันเพราะว่าจะได้มีเนื้อหาที่จะคุยกันในยะของการประพฤติปฏิบัติต่อไป ว่าด้วยวิปลาสธรรมในสี่ประการในธรรมสี่ประการท่านบอกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสัญญาวิปลาส จิตวิปลาสทิฏฐิวิปลาส คือความสำคัญผิด คิดผิดเห็นคลาดเคลื่อนมีสี่ประการนะสี่ประการคืออะไรบ้าง คือสัญญาวิปลาส จิตวิปลาสทิฏฐิวิปลาส สัญญาวิปลาสจิตวิปลาสทิฏฐิวิปลาสในอะไรในสิ่งที่ไม่เที่ยง ว่าเที่ยง ในสิ่งที่เป็นทุกข์ว่าเป็นสุข ในสิ่งที่เป็นอนัตตาว่าเป็นอัตตา ในสิ่งที่ไม่งามว่างามหนึ่งสี่อย่างนี้แหละชื่อว่า สัญญาวิปลาสจิตวิปลาสทิฏฐิวิปลาสสี่ประการ ท่านก็บอกต่อไปว่าภิกษุทั้งหลายสัญญาไม่วิปลาสจิตไม่วิปลาสทิฏฐิไม่วิปลาสสี่อย่างนี้คืออะไรบ้าง คือสัญญาไม่วิปลาสจิตไม่วิปลาสทิฏฐิไม่วิปลาส ว่าอะไรว่าไม่เที่ยง ในสิ่งที่ไม่เที่ยง ว่าทุกข์ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ว่าเป็นอนัตตาในสิ่งที่เป็นอนัตตา ว่าไม่งามในสิ่งที่ไม่งาม นี้แลคือสัญญาไม่วิปลาสจิตไม่วิปลาสทิฏฐิไม่วิปลาส ท่านบอกว่าสัตว์เหล่าใดสำคัญว่าเที่ยง ในสิ่งที่ไม่เที่ยง สำคัญว่าสุขในสิ่งที่เป็นทุกข์ สำคัญว่าเป็นอัตตาในสิ่งที่เป็นอนัตตา สำคัญว่างามในสิ่งที่ไม่งาม ถูกความเห็นผิดชักนำไปแล้ว ความคิดซัดสายไปมีความสำคัญคือคิดคิดเห็นในวิปลาส สัตว์เหล่านั้นชื่อว่าถูก เครื่องผูกของมารผูกไว้แล้วเป็นคนไม่เกษมจากโยคะ ย่อมเวียนเกิดเวียนตายไป กำลังจะบอกว่า สังสารวัฏของเราเนี่ย ที่เป็นไป วนเวียนอยู่ไม่จบไม่สิ้นเนี่ย แน่นอนคือในสิ่งสัจจะของเราในฐานะที่เรียกว่า อริยสัจธรรมนะที่พูดถึงทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ย ตัวที่จะเป็นเหตุให้วัฏวัฏฏะเป็นไปคืออะไร คืออะไร ตัณหาใช่ไหม เนี่ยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์แล้วก็ทำให้เกิดความเห็นผิดเข้าใจผิดไป ทีนี้ไอ้ตัณหาที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย อยู่ๆมันเกิดโดยไม่มีปัจจัยเหรอ มี ปัจจัยของตัณหาได้แก่อะไร นี่แหละการใส่ใจผิดมนสิการผิดคิดผิดเห็นผิดนั่นแหละเพราะนั้นไอ้วิปลาสธรรมเนี่ยแหละจึงเป็นอาหารของตัณหาเขา ทีนี้ถ้า เราจะให้เกิดความ เห็นถูกขึ้นมาหรือจะทำให้ตัวตัณหาเนี่ย มันลดบทบาท หรือไม่ทำงานจะต้องทำยังไงโยม ก็ต้องเห็นถูกใช่ไหม ก็ต้องเห็นถูกใช่ไหมหรือที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ใช่ไหม เมื่อเห็นถูกขึ้นมาเนี่ยตัณหาก็ไม่ยินดีในอารมณ์นั้นหรือเกิดไม่ได้ หรือเมื่อเห็นถูกขึ้นมาก็เป็นปฏิปักษ์ต่อตัณหาขึ้นมาหรือที่เรียกว่ากำจัดอภิชฌาและโทมนัสนั่นแหละ องค์คุณของการเจริญสติปัฏฐานคือกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกใช่ไหมเพราะนั้นไอ้สิ่งตรงนี้ที่จะมันจะเกิดขึ้นได้ คือความเห็นถูกที่มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ย ต้องมีการใส่ใจให้ถูก ตามความเป็นจริงนั้น ใส่ใจของไม่งามโดยความไม่ไม่งามนั่นแหละ ใส่ใจในของไม่เที่ยงโดยความเป็นของไม่เที่ยงนั่นแหละ ใส่ใจ อนัตตาโดยความเป็นอนัตตานั่นแหละ ใส่ใจทุกข์โดยความเป็นทุกข์นั่นแหละ ถึงจะเป็นปัจจัยให้ตัวตัณหา เกิดไม่ได้ เกิดไม่ได้เพราะนั้นในเรื่องของการที่เราจะมาใส่ใจเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจาก ความเห็นผิด รู้ผิดจำผิดในอารมณ์สี่อย่างนี้ นะท่านที่ท่านบอกว่าสัญญาวิปลาสจิตวิปลาสทิฏฐิวิปลาสนี่แหละ ทีนี้ไอ้ความเห็นถูกอยู่ๆมันจะเกิดได้เลยไหม มันเกิดเลยไม่ได้ มันต้องอาศัยอะไรโยม ถึงจะเกิดได้ อาศัยอะไรนะ โยนิโสมนสิการใช่ไหมทีนี้ไอโยนิโสมนสิการเนี่ยซึ่งเป็นปัจจัยของปัญญาใช่ไหม เนี่ยตัวนี้เรียกว่าโยนิโสมนสิการองค์ธรรมก็คือตัวมโนทวารวชนะ แต่ทีนี้ตัวนี้มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยต้องอาศัยอะไร อ่า ปะละโตจะโคโสโยนิโสจะมนสิกาโรใช่ไหม การได้ยินได้ฟังจาก กัลยาณมิตร นะหรือบุคคลผู้บอกกล่าว ไอ้ความเห็นถูกจึงจะเกิดได้ ทีนี้มันกลับกันนะระหว่าง อยู่ๆเนี่ยถ้าเทียบกันเนี่ยระหว่างความเห็นผิดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราคิดว่ามันเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ มันนับไม่ได้นะ มันมีเบื้องต้นเบื้องปลายเลยอะนะ ความเห็นผิดมันจะเกิดขึ้นตลอดเวลาเลยใช่ไหม แต่มันเนื่องกันนะเมื่อเห็นผิดมันก็จำผิดแล้วก็รู้ผิดเห็นผิดจำผิดรู้ผิดอยู่อย่างเงี้ยวนกันไปสัญญาทำงานบ้างทิฏฐิทำงานบ้างตัวจิตทำงานบ้างสลับกันไปสลับกันมาอยู่เงี้ย เลยบอกไม่ได้เลยอะไรมันเกิดก่อนเกิดหลังอะไรมันเกิดเป็นหลักกัน นะส่วนใหญ่ก็มาจากไอ้ตัวเห็นผิดเนี่ยมาก่อน นะสังเกตดูได้เวลาจิตอุบัติเกิดขึ้นครั้งแรกในภพอ่ะ นะ เวลามันปฏิสนธิจิตครั้งแรกเนี่ยจิตที่เป็นไปในชวนะเนี่ยที่เป็นไปคืออะไร โลภะชวนะที่ประกอบด้วยความเห็นผิดใช่ไหมว่าเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาเนี่ย มันเกิดขึ้นตอนนั้นก่อนเลยนะ แล้วก็มันก็จำอย่างเงี้ยว่าเป็นเราเป็นตัวตนขึ้นมาเป็นบุคคลขึ้นมาเป็นสัตว์คนขึ้นมาเนี่ยก็ด้วยอำนาจของไอ้ตัวเนี้ย ที่มันทำงานแล้วมันก็จำผิดรู้ผิดไปแบบเนี้ยในอารมณ์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นถ้าเราจะให้ความเห็นผิดเห็นความเห็นถูกเกิดขึ้นเนี่ย มันจะต้องมีการได้ยินได้ฟัง เหมือนที่ท่านแสดงไว้ในพระสูตรบางสูตรในวิชาสูตรท่านก็พูดไว้เหมือนกัน ในเรื่องของอาหาร นะ ท่านบอกว่าการฟังการฟังธรรมนะเป็นอาหารของ ศรัทธา นะการฟังธรรมเป็นอาหารของศรัทธานะ ศรัทธาเนี่ยจะเป็นอาหารของ อะไร ศรัทธาเป็นอาหารของอะไร ถามพระอาจารย์ <laughs> อ่า การเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนการฟังธรรม เป็นอาหารของศรัทธาใช่ไหม ศรัทธาเป็นอาหารของ โยนิโสมนสิการะ โยนิโสมนสิการะเป็นอาหารของ อ่า สติสัมปชัญญะก็ได้นะ สติสัมปชัญญะเป็นอาหารของ การสำรวมสังวร อ่าแล้วก็จะเป็นอาหารของ สุจริตสามสติปัฏฐานสี่โพชฌงค์วิชาแล้วก็วิมุตติ เนี่ยเป็นลำดับของเขาเลยนะเพราะนั้นถ้าเราจะให้เกิดความเห็นถูกขึ้นมาความเข้าใจถูกขึ้นมาเนี่ยมันต้องเนื่องด้วยการฟัง ฟังให้เข้าใจถึงจะเกิดความเห็นถูกขึ้นมาแล้วก็จะเป็นปัจจัยให้ความรู้ทั้งหลายเนี่ยเกิดขึ้นได้เพราะนั้น สิ่งทั้งหลายที่เราจะพูดกันนะในเรื่องของ การประพฤติปฏิบัติเพื่อเป็นไปในการที่จะให้วิปลาสเนี่ย ถูกลดถูกละถูกบรรเทาลงไปเนี่ย ก็ต้องอาศัยการได้ยินได้ฟัง นะอย่างยกตัวอย่าง เรื่องความเห็นผิดนะ ว่าเป็น ของเที่ยงไอ้ว่าว่าความไม่ผิดที่เห็นว่าเที่ยงว่าสุขว่าเป็นอัตตาว่าว่างามอย่างเงี้ย ถามว่ามันเกิดจากความเห็นผิดอย่างเดียวหรือว่ามันจำมาด้วยหรือว่ามันเข้าใจผิดมาด้วย มันปนปนกัน ปนปนกัน แล้วแต่ว่าอะไรเกิดก่อนเกิดหลังบางทีมันก็จำผิด เดี๋ยวบางทีมันก็เห็นผิดแล้วมันก็ย้ำกันไปย้ำกันมาวนไปวนมาอย่างนี้แหละเพราะนั้น เราก็เลยต้องมาพูดกันเรื่องวิธีการและอุบายในการละวิปลาสนะ ทีนี้จะสงเคราะห์ในเรื่องของ การละวิปลาสธรรมเนี่ยโดยอาศัยการ ใส่ใจหรือว่าพิจารณาในกิจของอริยสัจสี่ นะ ซึ่งเราบอกแล้วว่าตัวตัณหาเนี่ยเป็นตัวเหตุ แต่ท่านบอกว่าตัณหาในอดีตนะที่ท่านแสดงไว้ในพระสูตรเนี่ยคือตัณหาในอดีต แต่ตัณหามันจะตัณหาในอดีตคือเรียกสมุทัย ตัวเหตุให้เกิดทุกข์คือรูปนามขึ้นมานี่แหละ นะแต่ตัณหาที่เป็นตัณหาในปัจจุบันล่ะ ตัวเนี้ย ความจริงตัณหาในปัจจุบันเนี่ยคือเป็นทุกขสัจก็ได้ เป็นทุกขสัจก็ได้เพราะว่าตัณหาได้แก่ตัวสภาวะคืออะไร ตัวนามธรรม นะตัวนามธรรมตัวหนึ่ง ถ้าไปอยู่ในจิตตานุปัสสนาเนี่ยตัวตัวตัณหาตัวนี้ได้แก่ ราคะ นะมันเกิดร่วมกันมันมันเป็นอันเดียวกันนะแต่แล้วแต่เรียกจะเรียกชื่อ นะแล้วแต่เรียกชื่อเพราะนั้นจะกลายเป็นทุกขสัจได้เพราะว่าเรามากำหนดรู้ใน สภาวะที่เรียกว่า ความยินดีตัวนั้นเรียกว่าโลภะตัวนั้นนั่นแหละ เลยกลายเป็นตัวทุกขสัจได้นะฮะ